พบกับผมนาย Shorty Bluejova กับ The Finals เกมแนว Tactical Shooter จัดทีมกับเพื่อน 3 คนทำภารกิจขโมยเงินนั่นเองครับ ซึ่งเกมนี้เนี่ยเราขโมยเงินแล้วต้องเอาไปฝากไว้ในแบงค์ด้วยนะ ใครที่ทำคะแนนได้สูงที่สุดในการเล่นก็จะเป็นฝ่ายชนะไปนั่นเองครับ จุดเด่นเลยคือกราฟิกค่อนข้างสวยงามนะครับ แล้วก็gameplay ค่อนข้างรวดเร็ว และฉากเนี่ยทำลายได้ด้วยนะครับ เรียกได้ว่าระเบิดภูเขาเผากระท่อมกันเลยทีเดียวเชียวครับ ส่วนตัวละครของเกมนี้จะมีทั้งหมด 3 แบบด้วยกันนะครับ ขอเรียกเป็นขนาดแล้วกันนะครับ light เนี่ยผมจะชอบเรียกว่าตัวเล็กครับ คนนี้คือจะรวดเร็วมากนะครับ แล้วก็จะมี grappling hook ที่ใช้ตะขอครับ อันนั้นคือจุดเด่นของเขาเลยนะครับ แล้วก็ปืนเนี่ยจะเป็นพวกปืนกลเล็กนะครับ ยิงได้อย่างรวดเร็ว ส่วนไซส์กลางอันนี้อารมณ์ประมาณสายสนับสนุนครับ มี skill heal ด้วยนะครับ ชุบชีวิตเพื่อนได้ แล้วก็มี jump pad นะครับ เอาไว้กระโดดสูง ส่วนตัวใหญ่คนนี้คือสายบู๊เลยครับ ยิงระยะใกล้ปืนก็คือจะเป็นปืนกลหนักยิงได้เยอะๆ มีบาซูก้าให้ใช้มีตัว barricade วางป้องกันได้ด้วยครับ ส่วนโหมดการเล่นมันจะแบ่งเป็น 3 โหมดใหญ่ๆ อันแรกจะเป็น Quick Play โหมดแรกก็คือ Quick Cash นะครับ อันนี้เหมือนกับที่ผมเล่าให้ฟังเมื่อกี้นั่นแหละครับ ก็คือเป็นภารกิจง่ายๆครับ เราต้องไปเอากล่องมาแล้วเอากล่องเนี่ยไปใส่ในตู้ ATM นะครับ แล้วก็ต้องป้องกันไม่ให้คนอื่นมาขโมยนั่นเองนะครับ ใครทำเงินได้ 20,000 ก่อนก็เป็นฝ่ายชนะไป ส่วนโหมดที่ 2 คือ Bank It นะครับ อันนี้จะแตกต่างกับเมื่อกี้นิดนึงตรงที่เราเก็บเงินแล้วเนี่ยเงินจะอยู่ที่ตัวเรานะครับ แล้วเราก็เอาไปฝาก ATM แบบนี้ไม่ต้องถือกล่องแล้วนะ เงินจะอยู่ที่ตัวเลย แต่ว่าถ้าเกิดเราโดนยิงตายอ่ะเหรียญมันจะ drop นะครับแล้วก็ถูกขโมยได้จะไม่เหมือนกล่องเมื่อกี้แล้วนะ ส่วนโหมดหลักอันที่ 2 ก็คือทัวร์นาเมนต์นะครับ อันนี้จะจริงจังกว่าเมื่อกี้หน่อยตรงที่ว่าเขาจะแบ่งการเล่นพร้อมกันอ่ะเป็นหลาย ๆ ห้องเลยครับ แล้วก็เอาคนที่ชนะเนี่ยมาเจอกันไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนมาถึง final round หรือว่ารอบชิงชนะเลิศนั่นเอง คือรอบชิงก็อาจจะกดดันนิดนึงตรงที่ว่ามันจะมีกติกาพิเศษแทรกเข้ามา เช่นกระสุนอย่างเงี้ยมันก็ไม่สามารถที่จะเติมได้ตลอดแล้วนะครับ มีวันหมดด้วย เวลาตายก็ไม่ได้ชุบชีวิตได้ตลอดแล้วอะไรเงี้ยเป็นต้นครับ ก็เรียกได้ว่าค่อนข้างกดดัน แต่ถ้าเกิดชนะก็ภูมิใจเนาะ เพราะว่าเราเป็นแชมป์แล้วไงสู้กันมาตั้งหลายทีม ส่วนการเล่นกับเพื่อนก็ไม่ได้มีอะไรซับซ้อนไป add เพื่อนอะไรกันให้เรียบร้อยก่อนเนาะแล้วกดบวกชวนเข้ามาได้เลยครับ คือทีมหนึ่งเนี่ยมันจะเล่นได้ทั้งหมด 3 คนนั่นเองครับ เดี๋ยวแมตช์แรกนะครับ เราจะเล่น Quick Cash กันก่อนเลยกันแล้วกันนะครับ อันนี้ก็ไวดีครับ ขโมยตังค์ให้ได้ถึง 20,000 ก่อนก็จะเป็นผู้ชนะไป โอเค
Victory. The first team to stash enough cash will reign supreme.
ลุยครับผม ไปที่นี่ก่อน เลยวอลครับผม เราจะต้อง ทำการขโมยเงินไปนะ
Ready, set, chase that cash just like Scotty said.
ห รือจริงๆเราไปรอไอ้นี่ก็ได้ มีใครสักคนขโมยก่อนก็ได้ <laughs> แล้วเราก็ไปตบเขามาอีกทีนึง
Slasher unlocking Vault 1.
เรียบร้อย ได้ละหนึ่งศพดูซิมีคนมาเอาไหม เปิดไปได้เปิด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  สิ
There it is, our first elimination of the match.
เวรกรรมเก็บยังไม่ ได้
Get ready for some heart-pounding action.
คือ ศัตรูมันไอ้นี่เก็บไปก่อนอันนี้แล้วไง นี่เนี่ยต่อยได้นะครับ เร็วๆได้ ยัง
Team wipe Calamity for the big splash.
ได้ไหมได้ไหมได้แล้วใช่ไหมเพื่อนเราไปแล้วใช่ไหมเออ ไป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  เรียบร้อยโอ้โดนข้างหลัง
Member of the Steamrollers needs to do everything they can to avoid a team wipe.
ปล่อยเพื่อนไปก่อนเลย ดูซิมันตามมาไหม ตามไหมตามไหม ไม่ตามเนาะโอเคผมต้องนิ่งๆเพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวผมตายไง Cash out A กับ B เพื่อนไป
The live wires are all fired up.
B เนาะ
They've started our first cash out.
โอ้ยเดี๋ยวเพื่อนไป B เรียบร้อยละ รีบไปช่วยเพื่อนก่อนครับ ไปขึ้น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  ผมเล่นตัวเล็กอยู่นะตอนนี้มันเลยสามารถใช้ grappling hook ได้นะก็เลยแบบค่อนข้างรวดเร็ว ต้องเฝ้าไว้นะครับถ้าเกิดใครเล่นไซส์กลางอ่ะปาระเบิดได้นะระเบิดที่มันเป็นกรูครับมันก็จะทำให้มีการบดบัง ผมเร็วกว่านะผมเร็วกว่าโอเค
A timely lead for the live wires.
เฮ้ย เขาหนีไปก่อน โอเค
The Steamrollers will need to reboot.
ใคร ระเบิดเลยนะ
Team wipe.
They were on the wrong side of that leveling.
That's the truth.
ตกใจหมดว่าใครระเบิดดูดิระเบิดเต็มเลย ต้องระวังโดนยิงจากทางหน้าต่างระเบิดตรงนี้ก็มี ยังเป็นของเราอยู่นะครับเราดูด้านซ้ายบนได้ตลอดนะครับว่าตอนนี้ใครกำลังเอาเงินใส่เข้าไปในตู้
Steamrollers are re-engaging.
ลองไปดูทางอื่นดีกว่าเผื่อมันมาจากทางอื่นนี่ไงมาสแกนแต่มันหาไม่เจอ เดี๋ยวนะทำไมเมาส์ลั่นวะ สงสัยเป็นบั๊กไม่เป็นไรก็ขอโทษด้วยกันแล้วกันนะครับ ยังได้อยู่นะตอนนี้ เฮ้ย ไอ้ยิงวะ มันคนละทีมกันผมถอยก่อนให้มันยิงกันเองไปก่อน เฮ้ยไม่ทันว่ะแตก แต่เพื่อนเรายังอยู่เพื่อนเรายังอยู่เฮ้ยเงินเป็นของเราเรียบร้อยเรียบร้อยแล้ว
It's in!
โอ เค
The live wires make a bold statement with the first cash out of the match.
ต้องทำแบบนี้อีกรอบนึงนะ ฮะ ถึงจะชนะเนาะคือใครได้เงิน 20,000 ก่อนก็ชนะไปครับผม
Only one contestant left for the big splash.
ยิงกันนัวๆเพื่อนยังไม่ชุบเพื่อนเราก็เก่งเหมือนกันแล้วเพิ่งเห็นว่าเพื่อนก็เล่นตัวเล็กเหมือนกันมีหน้าล่ะพวกเราเลย mobility เยอะก็คือเคลื่อนไหวไม่ใช่เคลื่อนไหวเคลื่อนย้ายได้อย่างรวดเร็ว นี่ไงเห็นไหมเพื่อนเราก็มาชุบแล้วครับ จริงๆเราสามารถเกิดได้เนาะด้านล่างมันมีเขาดาวแต่เนี่ยมันเรียบร้อยแล้วไงกด space bar เพื่อเกิดเลยก็ได้นะครับคำถามคือเล่นจบแล้วได้อะไรดูด้านซ้ายเลยมันจะเป็นระบบ Battle Pass นั่นแหละก็ไปเล่นขยันเล่นทำตามภารกิจที่กำหนดก็จะได้รับพวก skin อะไรต่างๆมาเพียบเลยนะครับแล้วก็ทุกครั้งที่เราเล่นจบเนี่ยเราจะได้รับเหมือนตัวเป็น EXP มาท่านผู้ชมดูด้านบนก็ได้เนี่ยคล้ายๆรูปเพชรหลังจากนั้นก็ไปดูด้านขวาต่อนะครับจะมีคำสั่ง equipment พูดง่ายๆคือเอาไว้ซื้อของนั่นเองครับเกมนี้ใช้แต้ม EXP ใช้ในการซื้อพวกของและก็ skill นั่นเองแต่อย่าซื้อผิดนะดูด้านซ้ายบนนิดนึง มันจะแบ่งไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ใครเล่นตัวเล็กตัวกลางตัวใหญ่ก็เอาเลยเต็มที่นะครับ และถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมเนี่ยใช้อาวุธชิ้นนั้นไปเยอะๆเนี่ยมันมีเลเวลของมันด้วยนะ มันจะค่อยๆปลดล็อก skin ต่างๆ ออกมาเห็นไหมครับ แต่บาง skin นะครับสามารถที่จะซื้อได้เลย มันจะเป็นรูปตัว C เห็นไหม ก็คือเงินของเรานั่นแหละเกมเขาแจกมาให้ 10,000นะครับ จะไปซื้ออะไรก็เต็มที่เลยครับ รวมไปถึงพวก costume ด้วยนะ ถ้าเกิดว่าใครไม่ซื้อเลยก็จะเป็นชุดแบบนี้นะครับ ก็ไปซื้อได้ที่ด้านขวาเนาะ ระบบ store นั่นเองครับ ก็อย่างที่เห็นครับ มีชุดแพนด้าด้วย น่าสนใจเหมือนกันนะ หรือว่าจะเอาหล่อๆ เท่ๆ แบบนี้ ลองดูกันแล้วกันครับ มี skin ขายอยู่ ส่วน setting ก็จะอยู่ด้านขวาบนเลยนะครับ ก็คือการปรับเนี่ยมันก็แนวแนว FPS Battle Royale อะไรเงี้ยทั่วไปไม่ได้มีอะไรที่ต้องมาปรับมากมายนัก ที่ผมปรับเลยนะ ไม่มีเกมนี้ไม่ได้ปรับอะไรเลย คือมันปรับมาให้ดีแล้วก็เหมาะสมสำหรับผมอยู่แล้ว แต่ถามว่ามันมีอะไรที่น่าสนใจบ้างไหม ก็จะมีตรงนี้แหละ crosshair คือเราสามารถปรับได้นะครับว่าใจมันเป็นสียังไงนู่นนั่นนี่ก็คือมาปรับได้ที่ตรงนี้ ส่วนเกมเนี้ยมันรองรับเครื่อง PlayStation และ Xbox One ด้วยใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นใครที่อยากใช้จอยอ่ะมันทำได้อยู่แล้ว ถึงแม้ว่าจะเล่นใน PC ก็สามารถใช้จอยได้นะครับ ก็มาตั้งค่าได้เลย จะให้มันแบบว่าหันจอเร็วไหมเวลาเราดันแกนอนาล็อกอะไรเงี้ยเออลองดูแล้วกันครับ มีให้ปรับค่อนข้างเยอะ ส่วนใครที่ใช้เมาส์คีย์บอร์ดก็มีการปรับเรื่องของความเร็วในการหันตรงนี้เนาะเออแล้วก็มีเรื่องของการซูมด้วยซูมแล้วเวลาหันมันจะเร็วขึ้นกว่าเดิมมากน้อยแค่ไหน แล้วก็พวกคีย์บอร์ดต่างๆจำไม่ได้ว่าอะไรกดตัวไหน หรือไม่ถนัดก็มาเปลี่ยนได้ที่นี่เลยนะครับ ส่วน accessibility อันนี้คือจะมีการปรับพวกสีสำหรับคนที่ตาบอดสีอะไรเงี้ยเนาะ แล้วก็จะมี subtitle ด้วยนะครับ เวลาที่โฆษกอะเนาะ เพราะเกมนี้เวลาเรายิงกันอะมันเหมือนเป็นการแข่งเกมอะเขาก็จะมีโฆษกคอยพูดตลอด ถ้าเกิดอยากจะอ่านก็สามารถที่จะมาดูตรงนี้ได้เลย แล้วก็จะมีตัวของ motion blur ด้วยก็คือเวลาหันจอซ้ายขวาเนาะ ทั้งไม่อยากให้ภาพมันเบลออะไรเงี้ยก็มาปิดได้ ส่วนเสียงก็ถ้าเกิดพูดคุยกันในเกมแล้วไม่ได้ยินเนี่ยลองมาดูตรง voice chat นะครับ บางคนอาจจะไม่ได้เปิดไว้นะครับ หรือบางคนอาจจะแบบตั้งคีย์ไว้ไง ต้องกดก่อนค่อยพูดอะไรเงี้ยนะครับ ก็สามารถที่จะมาเปลี่ยนได้ตรงนี้เช่นเดียวกัน ส่วนวิดีโอก็คือจะเป็นพวกการปรับขนาดหน้าจอความคมชัดนู่นนั่นนี่นะครับ แล้วก็รองรับ NVIDIA DLSS ด้วยเนาะ frame rate จะได้สูงขึ้นนะครับ แล้วบางคนอาจจะไม่ถนัดแนวมุมมองบุคคลที่1เนี่ย ก็ลองมาปรับ Field of View ให้มันสูงๆดูอะไรเงี้ยนะครับ แต่ว่ามันจะใช้กราฟิกเยอะขึ้นตามไปด้วยนะครับ อันนี้ก็ต้องลองดูกันแล้วกันเนาะ แล้วก็ด้านล่างก็คือจะเป็นการปรับพวกกราฟิกต่างๆ และซึ่งเกมนี้เขาปรับให้ผมสูงที่สุดแล้วนะครับ การเอาไปว่าสำหรับคลิปนี้ไว้เท่านี้ก็แล้วกันนะ ไว้มีโอกาสเจอกันใหม่ครับ เกมค่อนข้างสนุกและรวดเร็วดีครับ